สวัสดีจ้าทุกคนมื้อนี้มันก็เลิกงานแล้วจ้ามื้อนี้มันสิพาไปเบิ่งบรรยากาศทุ่งนาก่อนก่อนข้าวก่อนสิได้เกี่ยวข้าวเนาะจ้าไปเบิ่งบรรยากาศกันเลยจ้า นี่จ้าทุกคนเบิ่งอีกจักหน่อยเพิ่นก็สิได้เกี่ยวข้าวแล้วข้าวล้มเบิดแล้วบัดนี้ ลมมามื้อเดียวข้าวล้มเบิดเลยจ้า อันนี้ก็สิเป็นนี่ฝั่งนี้ ทางนี้ข้าวบ่ค่อยสวยปานใด แต่ก็พอได้ข้าวจักหน่อยอยู่จ้ะ เบิ่ง โอ้ ไร่นี้แฮ่งรกคักจ้ะ รกเกือบเบิดเลย บรรยากาศทางกลับบ้านคือเก่าล่ะจ้ะ เบิ่งแหน่ โอ๊ย ล้มคักล้มแหน่ อู้ มันเพิ่นคือเกิดดีแท้ เบิ่งจ้ะ ไร่มันบักกว้างเลย กว้างใหญ่แรง อันนี้น่าสิแปลงไว้ท่าปลูกผัก ฮะ
ลำมันมันได้พักมันก็ดี
เออ เบิ่งจ้ะ โอ้ อันนี้ข้าวบ่ค่อยล้ม งามงาม ข้าวงามดีบ่จ้ะ ปีนี้คนน่าสิได้ข้าวหลาย โอ้ ใกล้เหลืองแล้วตั่วนี้ อีกจักหน่อยก็ได้เกี่ยวแล้ว นาแม่จักเป็นจั่งใด อยู่นาอยู่บ้านบ่ได้ไปเบิ่ง นี่นี่ต้นโนแดงเป็นจั่งซี้
เรียกในตัดในตัด
นี่ นี่ล่ะต้นโนแดง โอ้ เบิ่งจ้ะ ข้าวงามดี แต่ว่ารู้สึกว่าต้นโนแดงน่าจะหลายนะ บรรยากาศดีแรง อีกจักหน่อยเพิ่นก็เกี่ยวข้าวแล้ว ไร่นี้บ่ล้มเลยอะ ล้มนิดเดียว ดีดี ข้าวงามดี
ขี่รถไกลขึ้นเลยจากตั้งแต่ ไปแต่ว่าแต่ทงมาจนว่าได้เกี่ยวจนว่าสิได้เกี่ยว
แม่น เบิ่งจ้ะ มันไร่นี้ก็งามแล้ว เขียวดีขนาดเลยบัดนี้ บรรยากาศดีแรง ซุมื้อนี้มันค่ำเร็วเร็วจ้ะ
ไม่ทางที่นั่น
สั่วสิได้มาฮอดบ้าน
โอ้เขาเจ้ายกล้องเอา
โอ้ เพิ่นไถแล้วตั่วนี้แหม ว่าสิมาเช่าไร่นี้ล่ะจ้ะ แต่ว่าเขาเจ้าเช่าแล้ว บ่ได้หยังดอก ก็สิได้เฮ็ดส่ำที่เฮ็ดอยู่บ้านล่ะจ้ะ ไร่งามดีอะ เอิดเติดเลยบัดนี้ เออ เบิ่งไร่นี้มันก็งามงามเพิ่นมาดูแลดีดีจ้ะ เห็นเพิ่นเที่ยวมาไถกบ มาถางหญ้า โอ้โอ้ นี่แปลงผักของเพิ่น เพิ่น ตอนนี้คนก็เริ่มปลูกผักหลายแล้วเด้อจ้ะ ม่อนก็กำลังเพาะผักอยู่ ถ้าเบิ่งว่ามันสิมันสิมันสิประสบความสำเร็จบ่บัดนี้
จากที่บ่สำเร็จมาตลอด
เฮ็ดมาตั้งแต่
หลังจากที่บ่สำเร็จ
ตั้งแต่ม่อนกลับมาอยู่บ้าน ตั้งแต่ปีใหม่ ปีใหม่ปีว่างหั้น จนสิปีใหม่ปีหน้าอีกแล้ว
ปีใหม่ปีนี้ก็ว่า
อ้าวเหรอ บ่แม่นกลับมาเดือนธันวาปีว่างหั้นเดะ จนว่าสิพอปีหนึ่งแล้ว เฮ็ดผักมานี่บ่ทันได้ประสบความสำเร็จจักอย่างเลย
ไปไถถีบได้ล่ะ
<laughs> ข้าวทางนี้บ่ล้ม แทบสิบ่ล้มเลยอะ ดีดีเนาะ หรือว่ามันอยู่ต่ำ แทบสิ แทบสิบ่ล้มเลยจ้ะ
ต้นไอ้ ต้นหยังก็แบบ ต้นที่บีบมันแตกง่ายๆอะ
บักปอแปะ
บ่แม่น ต้นไอ้อิหยังวะที่มันสิบีบแล้วสิแตกอ้าออกแล้วในมันสิออก ดอกงามงามอะ
ดอกแก้ว ดอกแก้ว
อ่า ต้นดอกแก้ว
อู้ ไร่นี้ข้าวงามงามจ้ะ
เบิ่งให้นี่โคตรสวย โอ้ อีปู
อู้ ไร่นี้ข้าวงามอีหลี เบิ่ง อู้ย บ่ล้มเลยจ้ะไร่นี้ งามแรง เบิ่งจ้ะ ตอนนี้เพิ่นก็กำลังปล่อยน้ำออกจากไร่นา เพื่อสิให้แบบเกี่ยวข้าวง่ายนะจ๊ะ ให้ดินมันแห้ง
ปลาคือปลาบักหลายวะ
อย่าว่าปลาอิหยังอะ อุ๊ย บ่เห็น เห็นตั้งแต่มันดิ้นน่ะ เบิ่งแปลงผักจ้ะ สวนผักหน้าบ้าน เฮ็ดดีดี เห็นผู้ใดเฮ็ดอิหยังก็อยากเฮ็ดคือเพิ่น ญ้อนมัน
แม่บ่เป็นข่าว
<laughs> แล้วนี่น่าจะประสบความสำเร็จอยู่
เดี๋ยวเราต้องได้เก็บนะ
แม่น โอ้ บักเขือบ่ได้ไปเบิ่งหลายมื้อแล้วเดะ โอ้ เบิ่งจ้าสวนผักเขาเจ้า เขาเจ้าเฮ็ดดีดี ทำสวนผักมัน เบิ่งเพิ่น เพิ่นเอาน้ำที่ไหลมานี่เดะ มาใส่มัน โอ้ ขี้ควายแห้ง เบิ่งเบิ่งเบิ่งนี่ เป็นตาแบบเอาไปเฮ็ดปุ๋ยแบบ ขายแบบขี้ ขายขี้แห้งแหม
ก็เลยไม่บอก
ป๊าดเบิ่ง
น้ำบ่อน
เบิ่งจ้า ควายเล่นน้ำ
น้ำบ่อน
เออ มันมักเนาะ ควายมันมักน้ำ
เดี๋ยวไปเอาน้ำแม่เขาเลย
ข้าวสิเหลืองเบิดแล้วจ้า เบิ่ง โอ้ ไร่นี้อีก มื้อ มื้อสองมื้อก็ได้เกี่ยวแล้ว ตอนนี้มันเหลืองแล้ว ป๊าด เหลืองงามงามอะ สวยมาก อุ้ย มื้อนี้แบบได้พ้อบรรยากาศทุ่งนาสีเหลืองเหลืองสวยสวยจ้ะ งามแรงเด้อ สำหรับมื้อนี้ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะจ้า ฝากทุกคนกดไลก์กดติดตามให้ม่อนนำเด้อจ้า